จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณคู่ชุดสองตัวบนสี่ชุดตรงนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นคู่ชุดสองตัวบนของเราเพียงแค่สี่ชุดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตร คู่ชุดสองตัวบนของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม สองครั้งนะคะบวกหนึ่งคงที่แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักสิบครั้งที่สามนะคะสามครั้งบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางสี่ชุดสองตัวบนของเรานี้เป็นสูตรใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกแปดนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สี่ และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งนะคะห้าคูณสามนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้หกจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าและเลขหกนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเก้าสามห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วสามห้า จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเก้านะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้แปดและชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งนะคะเจ็ดคูณสามนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สองจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกเจ็ดหนึ่ง จะเรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักสิบล่างเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งเจ็ดคูณสามนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเจ็ดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสามเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างเลขสาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สี่ จากสำหรับชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งเก้าคูณสามนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนศูนย์จะศูนย์ สาม เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สองตัวบนในงวดนี้นะคะออกมาแล้วสาม เจ็ดนะคะท่านผู้ชม สาม เจ็ดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วศูนย์ สาม เจ็ดสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเรานะคะจับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้สี่ชุดตรงนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะท่านผู้ชมเก้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งห้าคูณสามนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะจับชุดสองตัวบนนะคะนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนได้เลขเก้าและเลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณนี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้สี่ชุดตรงนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้า และศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนของเรานะคะจับชุดได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมจะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ